ใหม่ก็สามารถกดได้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือของธัญญานะ ธัญญากินเอง ขายเอง ลูกบ่นอะไรเนี่ย จะบ่นอะไรจะขายของอะขายเหมือนแม่อะ อ๋อยอันนี้นี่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 คาโลอยู่ไหนคาโลอยู่ไหนโอเคเออจับแล้วก็พูดด้วย พูดด้วยเร็วพูดว่าอันนี้เป็นไฟเบอร์ ไฟเบอร์พูด ไฟเบอร์ของแม่หนู เออโอเค เขาเจ็ดห้าพอนะเขาบอกไม่ได้หรอก
อ่ะ เห็นไหมกินโชว์เลย
อ่ะ แม่จับให้กินก่อนอะไรเนี่ย
กินอวดเลย เพื่อน
จับเองนะนี่ลำบากขายของลูกก็กินเอง นี่เลยนะครับก็คือเนี่ย ลูกก็กินนม <laughs> เนี่ยขายของโอเคอันนี้นะฮะ หนึ่งห่อเนี่ยมีอยู่เจ็ดซองนะฮะได้เจ็ดวันถ้าเป็นวันได้สิบสี่วันเลยรู้ป่ะ เออ อร่อยป่ะ
เก่งกันนะ
อร่อยไหม อร่อยป่ะ อร่อยเนาะ โอเคอร่อยไหมลูก
เพื่อนเนี่ย จับขวดนมกินเองเด้
เออจับขวดน้องวินเองนะ
เพื่อน
เอามาขายของให้แม่ก่อนนะ
เก่งค่ะ
ตัวนี้ครับร้อยหกเก้านะใครเห็นราคาไหนเอาไป
พ่อขายของ
ตัวนี้เดี๋ยวปักคอปักหมุดให้หน่อย ตัวเองปักหมุดให้เขาหน่อยเร็วต้องกินนมของอะไรครับอันนี้คือนมแม่นะ สลับกับนมผงอันนี้ก็คือนมแม่เพิ่งให้กินใช่ไหมเนี่ย
บอกแม่ยามดิคาโลเก่งแล้วนะบอกแม่ยามดิลูกเห็นไหมคาโลจับขวดนมกินเองได้เห็นไหม
อ่า จับเองเร็วๆโอเคจับเองกินเอง
ยายไม่ได้ขี้โม้นะ
เออ ระวังมันตกด้วยล่ะจับเองนะ
ยายไม่ได้ขี้โม้นะ
ผมเนี่ยล้างใหม่เลยนี่เนี่ย
คาโลทำอะไรได้หลายอย่างแล้วนะ เห็นไหมเพื่อนอ่ะ
อยากได้ตุ๊กตาอาโลแบบนี้ค่ะ เนี่ย
อ่าน
นั่นนั่นหลุดอีกแล้ว จับเรื่อยๆจับดีๆ เนี่ยลิ้นแล้วลิ้นแล้วลิ้นแล้วเริ่มไม่จับแล้วเนี่ย จับเองลูก โอเค ร้อยหกเก้าไปแล้วใช่ครับร้อยหกเก้านะหนึ่งห่อกดสองห่อก็ได้ หนึ่งห่อก็ได้กดสองห่อก็ได้แล้วแต่เลยทุกคนอันนี้คือเหลือเท่าที่มันเหลือนะ เดี๋ยวผมดูให้ สวัสดีครับพี่โป้ยสวัสดีครับผม เฮ้ยคาโลเฮ้ยมันโหลดอีกแล้ว จับดีๆจับจับลูก จับดีๆครับโอเค ตอนนี้เหลือสตรอเบอรี่สิบสองเมลอนสี่สิบอ่ะ เมลอนสี่สิบนะตัวนี้คือสามารถกดได้ไม่ว่าจะหนึ่งห่อหรือสองห่อกดได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่ากดได้เลยครับตัวนี้ช่วยเรื่องการขับถ่ายได้ดีมาก เด็กอายุเท่าไหร่กินได้ตอนนี้คือเด็กอายุสิบสองก็กินได้ละแต่กินครึ่งซองนะแนะนำอย่าเพิ่งกินเต็มซองนะให้ลองก่อนครึ่งซองถ้าไม่ออกก็ค่อยให้หนึ่งซองนะ
ชวน จับเพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะเออเก่งน่ะท่าน
อะไร นะแล้วมองหน้าทำไม
คักคักคัก
เนี่ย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 
เพื่อนเก่งอ่ะ
เอาดีๆทำดีๆ
ถือดีๆดีลูก
จับเอามือจับ เอามือจับ
เออถือดีๆลูกถือดี
นี่นี่เอามันเข้าปากนี่นี่ เนี่ยแล้วมันจะเอาออกทำไม จับดีๆเอามืออีกมือนึงจับดีๆเอามือนี้จับ โอเคมือนึงจับนี่ป้าบอก อีกมือนึงมาจับเร็ว เออถูกต้อง นั่นแหละ อ่ะ ราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะหมดเดี๋ยวหมดเวลาปุ๊บก็จะลงให้นะทุกคน ตอนนี้หนักแล้วหนักทั้งมือหนักทั้ง <laughs> ทั้งคนแล้วเนี่ย ไม่เอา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  เอาไปอยู่กับยายไปไปอยู่กับยายก่อนมา แม่ อยู่กับยายก่อนเร็ว
ๆมา อ่ะเร็ว
เร็วเร็ว
มามา
เร็ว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 อ่ะนี่ก่อน
เพื่อนเพื่อนนะเพื่อนนะ
ไปอยู่กับยายกันแล้วเดี๋ยวป้าไข่เก่าแป๊บดึกเร็ว มากินนมก่อนเร็ว
โอ้ยเพื่อนเสียงเพื่อน
โอ้ย หมดแล้วบอกเลยนะเดี๋ยวลงตะกร้าให้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหลือกี่วิตอนนี้เหลือสิบสามวิสุดท้าย สิบสามวิสุดท้ายเมลอนหมดโอเคสตรอเบอรี่ไม่หมดหรือเปล่า ยิ้มทำไม หมดแล้วลงตะกร้าครับทุกคน เหลืออีกสามห่อสตรอเบอรี่เหลือสามห่อไม่เป็นไรเมลอนหมดแล้ว โอ้ย เด็กคนนี้เนี่ย
เพื่อน
ส่งรอบวันนี้ทันไหมคะพี่มินี่อยู่หรือเปล่า ส่งรอบทันนี้ทันไหม ถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะ ไม่ทันผมว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้แหละ แต่เราส่งเร็วคุณพี่ เราส่งเร็ว สินค้ามันขึ้นถ้าคนส่งแถวบ้านพี่นะเขาเขามี เขามีแบบรถไปส่งถึงหน้าบ้านนะเร็ว เร็วมาก เพราะว่าเราส่งออกทุกวันนะทุกคน มันเป็น มันเป็นคนส่งที่มารอรับทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าของเราเยอะนะ ของเราเยอะเขาก็ต้องมารอรับทุกวัน ไม่ทันค่ะเฮ้ยไม่ทันแล้ว <laughs> เนี่ยเราไม่ก็มีไม่ทันอีกแล้วได้ขายของต่อไหมเนี่ย เออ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 กินหมดก่อนเดี๋ยวว่าพาเล่น ลูกคนนี้เนี่ย ลูกใครวะ ที่สั่งไปเมื่อวานนี้สี่ห่อได้วันได้วันไหนคะ สั่งเมื่อวานส่งวันนี้คุณพี่อยู่ไกลไหม คุณพี่อยู่ไกลไหมคะ พี่สาวอยู่ไกลไหม ดูดอีกแล้วนิ้วเนี่ยมันอร่อยเลยลูก ไหนดูฟันดิฟันยังไม่ขึ้นนะ ขึ้นยังคันฟันไหมเนี่ย ยังไม่ขึ้นหรอ สั่งของเมื่อวานมันไหนได้ของคะสั่งเมื่อวานส่งวันนี้นะคุณพี่ถ้าอยู่ถ้าคุณพี่อยู่ละแวกไหนอ่ะถ้าไม่ไกลจากกทมส่งออกจากกทมนะ ถ้าไม่ไกลจากกทมก็ไม่นานครับ สแกงานบางขุนเทียนอยู่ไหนแม่